สาม
โอ้
สอง
ลองดูเอา
หนึ่ง
เฮึบมา
ออกกำลัง
เฮึบมาเฮึบมาเอา เออเออยักมาไป มาไปเออมา เฮึบเอออย่าให้โดนอย่าให้โดนตัวอย่าให้โดน เฮึบมา เฮึบมา เฮึบมาเออวนไปวนไปเออ เฮึบมา เฮึบมาโอ้เฮึบมาโว้ย ไม่ผ่านแล้วเว้ย หนึ่งครั้งจำไว้ ลงถ้าโดนก็ลงพื้นสิบทีต่อหนึ่งครั้งอ้าวหนึ่งครั้งแล้วเอ้า จับมาจับมา จับมาจับมาเอ้าจับเอาโอ้ยสองครั้งอ่ะ เอาเอาลงให้หนึ่ง เอา สองแล้วนะ เป็นยี่สิบแล้วอ่ะสิบแล้วยี่สิบจับมาอ้าวถ้าต่ำลงเนี่ยครั้งละยี่สิบทีนี้เพราะว่า มันต่ำลงให้แล้ว เป็นนี่แล้วยี่สิบนะอัพมา อัพมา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  อัพมาเออ ชบมาชบมา ฮึบนี่ขนาดวงแคบๆนั่นนี่เดี๋ยววงล้อยางต่อไป ฮับมาฮับมา ฮับมัน มัน มัน ฮับมาฮับมา ฮับมา ฮับมาเว้ยเห็นไหม ชอบมาชอบมา อยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้าม ชอบมาเอามาเดิน ไอ้เดิน ไอ้เดิน อืมเออ อืม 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 อืมอืมอืม อืมอุ้ย อืมอุ้ยเอ้ยลมโชคดีไป อืมมาสองอืมอืมอุ้ยสอง อืมอืมอุ้ย อืม อืมอืมเอ้ยอัพมางัดมา ตรงเอ้ย แต่พอมา วับเอ้ย วับเอ้ย วับเอ้ยความลงความลงนี่แหละ ที่ให้เตะอันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า จะรู้จักความ ถ้า ถ้าเตะถ้าว่าเอวคุณอยู่ระดับนี้ใช่ไหม ถ้าเองเตะ อย่างนี้เลย มันก็ได้แค่ข้ามแต่มันไม่โดนเป้ามัน เหินขึ้นฟ้าเหมือนเองเตะเมื่อกี้เนี่ย อืมเออนี่แหละ นี่แหละคือสาเหตุที่ให้เตะข้ามกลวยมา อืมมา ชอบมาชอบมา อัพมา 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 อัพมาอัพมาอัพมา อัพมา อัพมาอัพมา อัพมาอัพมา ฮุก ตรง อัพฮุก มามา ฮุกฮุกตรงกินฮึบอุ้ย เอ้ย สามสิบวิสามสิบวิ อัพมาอัพมาอัพมา อัพมา อัพมาเว้ยมาอัพมา อัพมา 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 ช่วงช่วง ช่วงช่วงมา ช่วงมา อัพมาอัพมาปังปัง ปัง ปัง ปังอ่า อ่าตีนมาเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าให้มันถึงให้มันถึงห้ามาหนึ่งเอ้ยสองสามสี่ห้าอ่าพัก เป็นนี่เท่าไหร่เมื่อกี้ อ่ายี่สิบมาเอาออกยก ทีนี้ ให้เองไล่บ้างให้เองถ่ายบ้าง